ค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนวิธีการส่ง Code ID สำหรับห้องเรียนออนไลน์ เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของขั้นตอนวิธีการส่งโค้ดนะคะ ส่ง Code ID ของห้องเรียนออนไลน์ นั่นหมายความว่าเวลาเราสร้างห้องแล้ว เราอาจจะไม่สามารถที่จะทราบในส่วนของอีเมลนักศึกษาได้ทุกรายนะคะ เราสามารถที่จะนำโค้ดจากทีมหรือจากห้องที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยแจ้งให้นักศึกษาทราบได้นะคะ โดยที่เราจะเอาโค้ดนี้ไปประกาศอยู่ในเมนูของระบบทะเบียนนักศึกษาของ อาร์ เอ็ม ยู ที ที ของเราค่ะ ขั้นตอนแรกเลยไม่ยากค่ะ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะคะ และเราก็เข้าไปในส่วนของ งานทะเบียนนะคะ ก็เป็น org dot r m u t t dot a c dot t h นะคะ เราเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็จะไป ในส่วนของ ขอเข้ารหัส พอเราเข้าแล้วนะคะ ไปที่เมนูบันทึกถึงผู้เรียนค่ะ เมนูจะอยู่ด้านข้างนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกกลุ่มของนักศึกษาได้ นะคะ ที่ที่ในกลุ่มเรียนนะคะ ที่เราต้องการจะส่งข้อความ นั้นก็จะมีนักศึกษาในกลุ่มเรียนของเรานะคะ ขอเป็นในส่วนของ Summer ตัวนี้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ ก็จะมี option ให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบเป็นรายคน หรือจะเป็นแบบกลุ่มเรียน หรือจะเป็นเฉพาะนักศึกษาที่เราเป็นที่ปรึกษาให้พวกเขานะคะ พอหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะคลิกนะคะ คลิกเข้าไปได้ไปยัง ในส่วนของรายวิชาที่เราต้องการ นั้นสิ่งที่เราจะทำในที่นี้หลังจากที่เราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะ ป้อนชื่อเรื่องเข้าไป เราจะส่งข้อความให้ เราสามารถที่จะทำตามค่าที่ระบุตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือจะให้แสดงวันไหนถึงวันไหนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการกำหนดระดับค่าความสำคัญด้วยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น เป็นการเข้าร่วม การ การเรียนการสอน ออนไลน์นะคะ ข้อความตรงนี้ก็อาจจะบอกว่าให้ นักศึกษาทำการเข้า กลุ่มในโปรแกรม เอ็ม เอส Team นะคะ โดยรหัสก็เมื่อสักครู่นี้เราก็อาจจะพิมพ์หรือเราอาจจะ Copy มาก็ได้นะคะ ก็คือเป็นรหัสที่เรา ถูก Copy เอาไว้นะคะ ตอนที่เราสร้างก็จะมีการเจนรหัสให้ในแท็บ Setting นั่นเอง อาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ เริ่มแสดงวันไหนสิ้นสุดถึงวันไหน อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ระดับค่าความสำคัญเป็นยังไง จะด่วนมากด่วนน้อยด่วนที่สุด อันนี้ดีมากเลย เราสามารถที่จะกำหนดได้นะคะ สมมติว่าด่วนมาก แล้วเราก็กดส่งข้อความไปค่ะ จะเห็นได้ว่าระบบก็จะแสดงผลลัพธ์มาว่าข้อความก็ได้ทำการส่งไปแล้ว นะคะ ตรงนี้นั่นเอง การตรวจสอบแก้ไขหรือลบข้อความนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะ หลังจากที่เราส่งไปแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเมนูด้านข้างซ้ายมือค่ะ ให้เราคลิกไปที่คำว่ารายการที่ส่งไปแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเราได้ทางระบบเนี่ยได้มีการเก็บประวัติไปแล้วนะคะ ว่าเราได้ทำการส่งบันทึกถึงผู้เรียนในเรื่องของอะไรบ้าง วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็มีการแสดงรายละเอียดเรื่องระดับความสำคัญ หรือชนิดของการส่งด้วยนะคะ จากตรงนี้เราสามารถที่จะ เข้าไปแก้ไขได้ เห็นไหมคะ เราคลิกเข้าไปที่ชื่อเรื่องนะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ แล้วเราก็สามารถลบข้อความหรือส่งข้อความได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของวิธีการส่ง Code ID นะคะ ในส่วนของ เอ็ม เอส Team ผ่านช่องทางระบบทะเบียนนักศึกษาของ อาร์ เอ็ม ยู ที ที ของเรานะคะ ก็คือเราจะแจ้งข้อมูลหรือข้อความส่งไปยังนักศึกษาโดยมีขั้นตอนแบบนี้ค่ะ